온슈카이 다가 온슈카다 어머머 온슈카이 다가 온슈카다 어머머 온슈카이 다가 온슈카다 어머머 온슈카이 다가 온슈카다 어머머.
อ่าก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เซฟพาทุกคนมาลงศึกแห่งผู้พิทักษ์กันนะคะ เห็นเขาบอกว่าทีมเดียวจบได้เลยเนี่ยเซฟก็จะลองใช้ทีมเดิมนะคะ ลูกรักสุดๆนะคะสำหรับทีมนี้ในการลองลงศึกแห่งผู้พิทักษ์ค่ะทุกคน เอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปลงพร้อมกันเลยนะคะ let's go Artifact นะคะเซฟก็จะเน้นไปที่ธาตุไฟเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นธาตุพิษนะคะ แล้วก็ธาตุมืดนั่นเองค่ะทุกคน
잠시 쉬는 게 어때?
우주의 길을 막지 마라. 우주의 길을 막지 마라. 아니 부서져라.
잠시 쉬는 게 어때?
우주의 길을 막지 마라. 아니 부서져라. 우주의 길을 막지 마라.
잠시 쉬는 게 어때?
우주의 길을 막지 마라. 아니 부서져라. 우주의 길을 막지 마라.
잠시 쉬는 게
우주의 길을 막지 마라.
무로 돌아가기를.
우주의 길을 막지 마라.
잠시 쉬는 게 어때?
우주의 길을 막지 마라.
무로 돌아가기를.
우주의 길을 막지 마라.
잠시 쉬는 게 어때?
우주의 길을 막지 마라.
잠시 쉬는 게 어때?
อันนี้นะคะเซฟก็แอบปล่อย auto เลยนะทุกคนเพราะว่าไว้ใจค่ะ ลูกๆน่าจะเออสามารถดูแลตัวเองกันได้ประมาณหนึ่งนะคะ ก็ปล่อยเลยจ้า
잠시 쉬는 게 어때? 잠시 쉬는 게 어때?
ที่จริงถ้ากดนิ้วเพิ่มได้ก็จะดีมากๆนะ เพราะว่ามันช่วยฮิวกันได้นะคะทุกคน
우주의 길을 막지 마라.
잠시 쉬는 게 어때?
เราติดพิษแรงมากคุณนะ
잠시 쉬는 게 어때?
우주의 길을 막지 마라.
อ่ะ อย่างน้อยเราตื่นมาเติมเลือดให้ให้น้องก่อนนะคะ ตื่นมาเติมเลือดก่อน เซฟว่าตัวเอ่อ ตัวของ Mystic Flower มันแอบตายง่ายปะแบบฮิวไม่ค่อยขึ้นยังไงไม่รู้อะ โอเคเอาเสียงหายไปกันต่อ
우주의 길을 막지 마라. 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 우주의 길을 막지 마라.
ทีมรักนะคะทีมรักทีมโปรดอะทุกคน
우주의 길을 막지 마라. 우주의 길을 막지 마라.
ทีมโปรดยังไงก็ยังเป็นทีมโปรดอย่างนั้นเลยนะคะทุกคนอ่ะ <laughs> อ่ะไป dark สู้กับ dark ค่ะ สะบัดดาบปึ้งปึ้งปึ้ง เรียบร้อยทุกคนนะคะทีมเดียวตลอดไปแล้วรอบนี้ใช้ทีมเดียวยาวๆเลยค่ะไม่ต้องสลับไปที่เคมูเล่แล้วนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเซฟพาไปดูท็อปปิ้งและบิสกิตอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าใช้ยังไงนะคะแล้วมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมบ้างอ่านะเพราะเราใช้ทีมเดียวยาวๆเนาะ damage ที่แบกเห็นไหมคะลูกรักคนโปรดนะคะก็คือ Burning Spike ของเรานั่นเองค่ะทุกคนบอกเลยนะว่ามาให้เลือกในรอบนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าเพื่อนๆอยากจะเลือกในลักษณะไหนอยากได้ตัวแท้งอยากได้ตัว damage อยากได้ตัว heal นะคะมาดูตรงนี้ได้เลย อ่ะลอง weight ชั่งน้ำหนักดูนะนี่ของเจก็จะมีทั้งคู่เลย skin ยังไม่ได้เลยอ่ะนะคะอ่ะทุกคนมากันเลยค่ะก็สำหรับตัวนี้นะคะถามว่ามันจะมีบาง part ตอนที่มีโล่พลังชีวิตนะคะตัวของป่าเนี่ยมันก็สลายโล่พลังชีวิตให้ได้เนาะเวลาเราเจอบอสที่มีโล่พลังชีวิตค่ะจากนั้นนะคะเซฟก็ใช้เซตนี้เลยทุกคนป่าก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะจะเน้น cool time นะคะแล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุมืดถ้ามาได้ ตัวของ Burning Spike นะคะ ก็จะเน้นในส่วนของความเสียหายธาตุไฟค่ะทุกคนนะคะ เป็นหลักเลย อ่าในรอบนี้อาจจะมีเปลี่ยนนิดนึงนะคะ จากปกติเราใช้ท็อปปิ้งจาก Arena เนาะนะคะ รอบนี้ก็มาใช้ในส่วนของโจมตีล้วนกันค่ะทุกคน ก็จะเน้นในส่วนของเพิ่มความเสียหายธาตุพิษมา อ่ะป้าแป้งค่ะป้าแป้งเซฟที่เห็นเนาะเมื่อกี้รู้สึกว่ามันฮิวเบามากๆอาจจะโดนลดการฟื้นฟูด้วยใดๆก็ตามค่ะ แต่ถ้าอยากให้มันฮิวแรงกว่านี้นะคะ อาจจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเขานะคะ แล้วก็พวกลดความเสียหายอาจจะ drop ลงนิดนึงอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ และในส่วนของภูตอัคคีนะคะภูตอัคคีเซฟใช้ท็อปปิ้งจาก Arena แล้วก็เปลี่ยนบิสกิตเนาะให้เป็นความเสียหายธาตุไฟค่ะ ก็จะมีเซตประมาณนี้เลยนะคะ อยู่ที่ทุกคนจะลองใช้งานค่ะ ในส่วนของ Artifact นะคะ หรือถ้าแนะนำที่จริงมันไม่มีธาตุไฟเลยเนาะแต่เซฟรู้สึกว่าธาตุไฟมันยังคงแบก damage ได้ค่ะ ตัวของ Burning Spike มันยังแทงให้ได้เนาะนะคะ แล้วก็ทำ damage ให้กับทีมได้ค่ะ เซฟเลยรู้สึกว่าโอเคเซฟเลยหยิบตรงนี้มาเล่นนะคะ ตัวของน้อง Eternal Sugar ค่ะ มันเป็นการรวบมอนเนาะหรือเบรกมอนได้แป๊บหนึ่งตอนที่ติดแข็งนิดหนึ่งนะคะ ตอนนั้นอะมันสามารถช่วยได้ปาดาร์กนะคะ ก็อาจจะมีพวกของการแทงให้สลายโล่พลังชีวิตให้ในการทำ damage ที่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ กึ่ง tank กึ่ง damage หรือการลดการฟื้นฟูของ monster อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ช่วยได้ดีเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของเอ่อตัวภูตอัคคีค่ะ ภูตอัคคีนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่เซฟรู้สึกว่ามันทำ damage ควบคู่กับธาตุไฟได้ เพราะเราอัพ artifact ธาตุไฟแล้วใช่ไหมคะ ก็เอา สองตัวเนาะมาใช้ให้คุ้มค่าค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเซตนี้ ถ้าเกิดมีเซตไหนที่ทำเวลาได้เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเซฟจะมาแนะนำทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ยังไงก็อ่าทุกคนมาลองเล่นกันดูได้นะคะ นี่ขนาด Infinity ผ่านแล้วนะเซฟยังได้แค่ Elite Master สอง เพราะมันผ่านง่ายจริงๆทุกคนนะคะ อันดับที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เดี๋ยวมาลองดูนะคะ จะมีทีมไหน challenge เราได้อีกไหมนะคะทุกคน เอาล่ะนะคะ อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะ ก็นี่ได้ของค่อนข้างดีเลย แล้วก็รอบนี้มันง่ายมากๆค่ะ ทุกคนอย่าลืมมาลงกันนะ มันง่ายจริงๆค่ะ ทีมเดียวผ่านเลยไม่ต้องทำสองทีมแล้วนะคะอ่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ หรือใครมีทีมไหนอยากจะแชร์ ให้เซฟได้ลองมาทำเนี่ยก็สามารถแชร์ได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเซฟจะหาหาทำใช่ใช้คำง่ายๆเลยหาทำมาให้ค่ะ ทุกคนโอเคค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย